ทำไมรถทำชักเพิ่มองศาไฟไม่ได้มาก ติดตามชมครับ ทำไมรถทำ ทำชักครับ อันนี้พูดในมุมมองของการแต่งรถนะครับ รถทำชักยาวกว่า standard เนี่ย ถึงเพิ่มองศาไฟได้ไม่มากครับ เราเราจะคุยในมิติเรื่องการแต่งรถนะครับ แต่ถ้าการ ดีไซน์หรือออกแบบเครื่องยนต์เนี่ย มันจะเป็นวิธีคิดจะไม่เหมือนกันนะครับ พื้นฐานเดียวกันแต่ว่าเราคิดในมุมการต่อยอดจากของเดิมที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ ก็เลยจะต้องมีมุมมองอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนสาย พี่ๆเพื่อนๆที่เขาเก่งมากๆที่เขาจะเป็นสายแบบออกแบบเครื่องยนต์ครับอะไรประมาณนั้น ก็เอาแบบใช้งานได้จริง ขมวดแบบภาษามนุษย์เข้าใจง่ายนะไม่มีวิชาการอะไรมาก มาดูรูปตามมันดีกว่าครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาดูพื้นฐานแบบ รวบรัดกันดีกว่าเผื่อเพื่อนๆมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ จะได้เข้าใจไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปของเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เป็นรูปไดอะแกรมการทำงานทั่วไปนะครับ ก็จะมี จังหวะดูดอัดระเบิดคาย ดูดอัดระเบิดคาย อันนี้เราเข้าใจเป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับ ส่วนเราจะเน้นวันนี้ก็คือเป็นจังหวะระเบิด แต่ในรูปนี้ครับ ในรูปนี้เขาให้เราเห็นภาพเฉยๆ จังหวะระเบิดคือหัวเทียนเนี่ยระเบิดไปแล้ว แล้วก็ลูกสูบเลื่อนลงแล้วนะครับ แต่ในจังหวะจุดจริงๆเนี่ยมันจะจุดที่จังหวะอัดนะครับ ก็คืออย่างองศาไฟที่เราเราคุ้นเราได้ยินกันมาอย่างเช่น องศาจุดระเบิดที่ก่อนศูนย์ตายบน สามสิบ องศา มันก็คือจังหวะนี้ครับ ลูกสูบยังไม่เลื่อนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ อันนี้มาดูรูปนี้กันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่รกรกหูรกตามาเป็นรูปเดียวเลย พอเรายืดชักเนี่ยครับ สังเกตดูอันนี้คือชักเดิมนะครับชักเดิมคือระยะเท่านี้ เรายืดชักแล้วก็คือการเยื้องศูนย์โดยการอาจจะแบบเจาะพอกใหม่หรือเยื้องศูนย์ที่สลักอะไรก็แล้วแต่ครับ ชักก็จะยาวขึ้น ช่วงชักยาวขึ้นนะครับช่วงชักยาวขึ้นนั้นจังหวะจุดระเบิดของเราถ้าเรายังเป็นรถคันเดิมอยู่นะครับ ผมก็จะวาดง่ายๆอย่างนี้ ตรงนี้อาจจะผมวาดชักให้ง่ายครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมวาดเป็นแนวขึ้นไปก่อน อันนี้สีเขียวเป็นชักใหม่นะครับ นี่ตีลูกสูบเริ่มอย่างนี้ ก่อนศูนย์ตายเป็นจังหวะที่จุดระเบิดนะครับเอาครับ อันนี้ดูง่ายๆครับ สีเขียวนี่คือชักใหม่จุดชักสมมติเรายืดไปตรงนี้ครับ รูปเพื่อความเข้าใจนะครับ ส่วนอันนี้เป็นจุดที่ชักเดิมคือเครื่องยนต์มันหมุนมาถึงจุดที่จะต้องจุดระเบิดแล้วคือจุดระเบิดก่อนศูนย์ตายบนเล็กน้อย ลองสังเกตนะครับทำไมเราเราแต่งยืดชักแล้วมันเพิ่มชักไม่ได้มาก เพราะว่าพอศูนย์ตายจากเดิมเนี่ยจุดตรงจุด จุดระเบิดที่ตรงนี้ครับ การจุดระเบิดก่อนศูนย์ตายบนเนี่ยมันก็จะได้กำลังอยู่แล้ว มันจุดปุ๊บน้ำมันมันจะมีเวลาในการเผาไหม้ครับ มันจะพอจุดปุ๊บมันจะเริ่ม เผาไหม้และเริ่มวาบจนได้แรงถีบจนหมด เพราะนั้นจุดที่เริ่มจุดมันก็จะมีแรงถีบอ่อนๆแล้วครับ แต่จุดที่โรงงานเลือกให้ จุดก่อนศูนย์ตายบนกี่องศาเนี่ยคือเขาเลือกที่ จุดแล้วก็เขาเผื่อเวลาให้น้ำมันเนี่ยว่าถึงจุดหนึ่งแล้วก็ถีบลูกสูบลงพอดีมันจะได้กำลังที่ดีที่สุดนะครับเขาเลยต้องจุดก่อนนะครับเพราะน้ำมันจะต้องมีเวลาในการเผาไหม้เช่นกันน้ำมันออกเทนสูงน้ำมันตระกูลแอลกอฮอล์ต่างๆออกเทนสูงมากออกเทนสูงในที่นี้หนึ่งในความหมายแบบภาษามนุษย์นะครับมันคือจุดแล้วมันหมดช้าเพราะฉะนั้นอย่างเช่นน้ำมันที่เป็นออกเทนสูงมาก อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า เนี่ยเราฟังออกเทนสูงมันไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะครับแต่ออกเทนสูงมันทำให้เราต้องจุดล่วงหน้าไฟเรา advance ไฟแก่ขึ้นเพื่อที่จะมันเผาไหม้แล้วว่าไฟถึงจุดหนึ่งที่ถีบลูกสูบลงได้พอดีครับมันก็จะวันนี้แต่มันมีข้อดีในในจุดนี้ก็คือพอมันว่าไฟช้าเนี่ยมันจะไม่จุดตัวเองมันจุดเองได้ยากกว่ามันจะไม่น็อกเวลาเราเราใช้อัตราส่วนการอัดสูงๆนะครับอันนี้เราเอาแค่คร่าวๆนะครับดังนั้นโรงงานเขาเลือกจุดองศาไฟอยู่จุดหนึ่งในช่วงชักช่วงชักหนึ่งครับพอมันว่าไฟถึงจุดเนี่ยมันก็จะถีบลงพอดี ถีบลูกสูบลงพอดีนะครับนะฮะแต่นี้พอเรายืดชักไปครับ ยืดชักไปแรงที่ข้อเหวี่ยงทำกับช่วงชักใหม่ครับในแรงถีบเท่าเดิมของลูกสูบแต่มันจะได้แรงที่ข้อเหวี่ยงมากขึ้นดังนั้นเวลาเรายืดชักขึ้นไปนะครับเราจุดระเบิดที่เดิมเนี่ยบางคันมันก็แทบจะแบบพอดีแล้วถ้าเราเพิ่มไฟแก่ขึ้นหรือจุดก่อนอีกมันทำให้แรงถีบซึ่งกระทำที่ข้อเหวี่ยงเชิงมุมโดยโดยการที่เรายืดชักครับมันเยอะขึ้นทำให้เครื่องมันยังหมุนไม่ข้ามแต่มันได้ peak power ที่จะต้องถีบลูกสูบลงแล้ว มันก็เลยทำให้เครื่องแก๊กแก๊กบ้างหรือว่าแรงม้าหายหรือว่ารอบมันไม่เดินเพราะว่ามันถึง peak ของการจุดระเบิดครับแต่ลูกสูบยังเลื่อนยังเลื่อนไม่ถึงจุดที่เป็น power ที่ดีที่สุดเลยมันทำให้แบบเครื่องหมุนไม่ดีหรือไม่ก็แก๊กหรือไม่ก็กำลังหายไปเลยหรือรอบไม่เดินอะไรไปเลยอันนี้อันนี้ก็คือเป็นมุมมองนี้ครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ยาวมากแบบสั้นๆเป็นสิ่งที่ได้คุยกับน้องๆครับว่าเขาก็สงสัยว่าทำไมแล้วก็มีการ testing นิดหน่อยก็เอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับก็คือวิธีการที่จะ หาจุดพอดีสุดมันก็ต้องทำชักก่อนแล้วก็มันจะมีส่วนอื่นที่ต้องมาใช้ควบคู่ด้วยตัวแปรคือน้ำหนักข้อเหวี่ยงอัตราส่วนการอัดน้ำหนักลูกสูบอะไรด้วยครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถคำนวณได้ละเอียดขนาดโรงงานนะครับเราใช้วิธีที่ง่ายและได้ผลสุดคือทำให้เสร็จแล้วก็ค่อยขยับองศาไฟดูถ้าเป็นกล่องแต่งก็สามารถยืนของเดิมที่มีอยู่แล้วก็สามารถบวกหรือลบทีละน้อยได้ครับหาจุดที่ดีที่สุด ยิ่งถ้าเรามีเครื่องมืออย่างเช่นมีไดโน่เนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยว่าจุดไหนได้แรงม้ามากที่สุดจุดไหนได้แรงม้าน้อยลงหรือบางทีเราอาจจะลดไฟ บางทีลดไฟลดองศาไฟอ่ะเล็กน้อยอ่ะอาจจะได้แรงม้ามากขึ้นได้หรือไม่ก็ ลดองศาไฟเล็กน้อยแต่ว่าได้แรงม้าเท่าเดิมแต่พอลงถนนนะครับมันขี่สบายกว่ามันขี่แล้วมันลื่นกว่าซึ่งพวกนี้มันต้อง test สองอย่างคือเช็คบน dyno แล้วก็ต้องวิ่งจริงด้วยนะครับเพราะว่าโหลดลงถนนมีคนมีเรานั่งอยู่แล้วก็มีขี่มีสวนลมเนี่ยกับโหลดบน dyno มันมันมีโหลดเหมือนกันแต่มันไม่เท่ากันนะมันเอามาเทียบเคียงกันเป๊ะๆไม่ได้เราถ้าเราทำรถต้องเช็คสองด้านก็คือดูให้จบบน dyno แล้วก็ไปขี่ถนนดูทีนึงหาอาการบางทีที่เจอเป็นแบบนี้ครับบางทีมันมีองศาไฟอยู่สององศาที่ได้ม้าเท่ากันเลยอาจจะ diff กัน ครึ่งองศาครึ่งองศาการจุดระเบิดอาจจะแบบบางคนอาจจะเลือกตัวที่มากกว่าเพราะว่าเขารู้สึกมันอาจจะได้แรงบิดอะไรเงี้ยในความรู้สึกนะแต่ในในกราฟ dyno อาจจะเท่ากันเลยแต่พอไปวิ่งถนนจริงครับกลับกลายเป็นรถมันตื้อพอเราลองปรับองศาไฟลดลงเล็กน้อยแต่ยังได้แรงม้าเดิมเท่าเดิมอยู่นะครับพอลงถนนอาจจะขี่ได้ลื่นกว่า smooth กว่าอันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์และอยู่ที่การ test ครับลองเอาความรู้นี้ไป adapt ปรับกันดูครับส่วนพวกพี่ๆช่างเก่งๆเขารู้กันอยู่แล้วเป็นนี้ก็มาแชร์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำรถมาระดับหนึ่งแล้วก็ ติดปัญหาอยู่หรือว่าหรือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมในการที่จะเอาไปปรับในการทำรถให้มันดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ